สวัสดีครับ เชฟโหน่งกินเที่ยว EP นี้เชฟอยากกินตำมะแตงครับ ตำมะแตงนี่ <coughs> พอดี FC น้องนกเอามาให้จากพะเยานู่นเลยนะครับ ขอบคุณมาก ก็มีอะไรบ้าง มีมะเขือเทศ มีพริกขี้หนูสวน อันนี้เป็นพริกจินดา กระเทียม กุ้งแห้ง เชฟจะใส่กุ้งแห้งด้วยนะ อันนี้กุ้งแห้งก็ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวเชฟคงต้องบอกหลานเขาขับรถไปส่งลูกค้าที่ยันจังหวัดตาก จะฝากเขาไปซื้อ ชูรส มะนาว มะนาวปีนี้ของเชฟก็ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ เชฟมี 10 กว่าต้น ของเชฟนี่เป็นแป้นพิจิตรนะ มันก็เป็นทวายของมันทุกปีอ่ะ เชฟก็รดน้ำมันอยู่นะ รดวันเว้นวัน วันเว้นวัน แต่มันอยู่ในกระถาง ปีนี้ไม่รู้มันหยุดออกลูกไปเลยอ่ะ เชฟว่าเดี๋ยวจะไปขอพี่ชายนะ พี่ชายเชฟก็ปลูกไว้ เขาไลน์มาบอกว่ามันมี เชฟเขาหยุดวันทุกวันพุธ ถ้าวันพุธเดี๋ยวเชฟต้องไลน์ไปนัดเขาให้เขาเก็บมาให้แล้วเชฟจะเข้าไปเอา อันนี้เป็นพริกแห้ง เดี๋ยวเชฟจะเอาไปจี่ก่อน ไปจี่ให้มันหอมแหมหน่อย น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียก เชฟก็จะตำกินแก้แห้งหน่อย วันนี้แห้งมาก หนักไปหน่อย ใกล้คริสต์มาสแล้ว คริสต์มาสนี้ก็ได้ฉลองอีก โอเคครับ ไปตำกันครับ เชฟเอาแตงนี่ไปสับเรียบร้อย แล้วมะเขือเทศก็ซอยเรียบร้อย เตรียมมะนาว แล้วก็ <coughs> เอาพริกแห้งนี่ไปจี่ เดี๋ยวเชฟก็จะใส่สักเม็ด 2 เม็ด หรือว่า 3 เม็ดนี่นะ เอาแค่หอม ช่วงนี้เผ็ดก็ชักไม่ค่อยจะไหวละ กินเผ็ดมากๆ นี่ มันน่าจะแสบท้องอันนี้นะ ก็เลยว่าขอเบาเผ็ดลงไปหน่อย เพราะว่าอายุเชฟเยอะละ กินเผ็ดก็อันนี้ แต่คือเผ็ดเอาได้นิดหน่อยอะ เพราะว่าทานบ่อยๆ ก็ไม่ค่อยดีต่อท้องต่อไส้อย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่าขอเบาเผ็ดหน่อย เอาไว้บางครั้งเผ็ดได้ หรือว่าไปกินกับเพื่อนๆ นี่นะ ถ้าเขาทำอะไรเผ็ดเราก็จะชิมแค่นิดๆ หน่อยๆ แต่เราไม่ได้บอก ไม่ได้ไปบอกเขานะว่า เฮ้ย ทำต้องไม่เผ็ดนะ ข้าวนึ่งนี่ก็ได้มาละ ข้าวนึ่งร้อนๆ เลย สั่งแม่บ้านซื้อมา 10 บาท แม่บ้านซื้อมาให้ 20 บาท ก็ร้อนมาก เดี๋ยวกินกับข้าวนึ่ง แล้วก็อาจจะมีน้ำกระเจี๊ยบสักหน่อยหนึ่ง ไปตามกันเลยครับ ครับ <coughs> เชฟใส่ 3 เม็ดนะ 3 เม็ด เสียงดังหน่อยนะครับ กระเทียม พริกขี้หนู ตำมันพอแตกก็ได้ครับ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดเอาพอแตก แต่ถ้าใครชอบเผ็ดก็โขลกให้มันเละๆ หน่อย มะนาวครับ เอาอีกแล้ว มะนาวนี่เจอกันทุกทีเลย น้ำลายไหลทุกทีเลย มะนาวไปเรียบร้อย เหลือ เชฟเหลือมันไว้ชิ้นนึงก่อนนะ เนี่ย เชฟจะเหลือมันไว้ก่อน เพราะว่าถ้ามันเปรี้ยวเกินเนี่ย อันเชฟก็จะไม่ใส่ แต่ถ้ามันไม่เปรี้ยว เชฟจะบีบใส่ไปอีก น้ำมะขาม อันนี้เป็นน้ำมะขามที่คั้นแล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ต่อไป มา น้ำปลาร้า สอง สาม สี่ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่นักลำนัก น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำปลานี่เชฟก็ ใช้หลายยี่ห้อนะเชฟก็กินได้หมดอะทุกยี่ห้อเขาซื้อมายี่ห้อไหนเชฟก็กินได้หมดอะหนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าแม่เขาชอบกินอัน รสชาตินี้ เด็กๆเขาชอบกินอีกรสชาตินึง เขาก็ซื้อมันอย่างคนละขวด เชฟก็กินได้ทุกขวดอะน้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวเราต้องละลายน้ำตาลปี๊บให้มัน นิ่มก่อนนะน้ำตาลปี๊บนะ หัวใจหลักมันคือน้ำตาลปี๊บนะฮะต้องละลายน้ำตาลปี๊บให้มันละลายก่อน น้ำลายไหลเลย เดี๋ยวต้องขอจัดน้ำกระเจี๊ยบสัก หนึ่งแก้ว มันโดนไปกับน้ำปลาร้านะนัวเลยอ่ะ เอามาต้องมาละ ผงนัว ผงนัวตามด้วยกุ้งแห้ง ใส่ได้แซ่บหลายครับใส่นักลำนัก ผงนัวเนี่ย เดี๋ยวเชฟจะลองชิมมันก่อนดูนะว่ามันจางอะไรอย่าง จางหลายอย่างเลยนะ นี่ เชฟไปจัดน้ำกระเจี๊ยบมาละ น้ำกระเจี๊ยบสักหนึ่งโบกก่อน น้ำปลาร้านี่โอเคแล้วนะ ทีนี้ น้ำมะขาม 2 3 4 5ใส่ไปเลย หมดเลย ใส่ไปหมดเลย มะนาวเหลืออีกชิ้นหนึ่ง มะนาว บีบใส่ลงไปเลยโอ้ยตกใจหมดเลย จับมะนาวนี่รู้สึกมือไม้สั่น มะนาวกับเชฟมัน ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะ เอาแตงใส่ลงไปเลย ใส่แตงลงไป ตอนใส่แตงลงไปนี่ต้อง <coughs> ตอนเราตำนะ เราก็ตำแค่คุกๆมันพอ ไม่ต้องไปโขกมันมากถ้าโขกมันมากเดี๋ยวมันจะเละไปซะ พอเละไปแล้วมันจะไม่อร่อยนะ หอมหอมเพื่อนๆหอมมาก ชิมอีกทีสิว่า จางอะไรทีเนี้ย อร่อยมาก ตกเขาเลย อร่อยมากของอร่อยมาก ทั้งหอมทั้งอร่อยเลย อย่างเชฟเคยบอกอะ เขาตำส้มนี่นะ มันเป็นไอ้มะนาวนี่ใหม่ๆหน่อยนะ หอมอร่อย โอเคนัวดีแล้ว จานมาใส่จาน ตอนนี้ต้องค่อยๆนะระวัง ถ้าอัน คว่ำนี้อดกินเลยนะ จริงๆคนอื่นนะใส่กุ้งแห้งก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่เชฟมีกุ้งแห้งอ่ะเชฟชอบกินกุ้งแห้งด้วย ชอบมากซื้อมาเป็นกิโลกิโลเลยซื้อมาทิ้งไว้ ไปใส่ได้หลายอย่างใส่ส้มตำใส่ไอ้ พวกไอ้น้ำพริกกะปิอะไรพวกเนี้ย โอ้โหดูสิ สีสันสวยงามขนาดไหนเนี่ย น่าทานมาก สีสันน่าทานเลยครับ กินกับไอ้ ข้าวนึ่ง ไก่ย่าง น้ำลายไหล แล้วก็กินกับอัน น้ำกระเจี๊ยบ รับรองอร่อย อร่อยมาก เสร็จแล้วเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะ <coughs> ตามสไตล์เชฟโหน่ง กิน ทำง่าย <coughs> กินได้อร่อยด้วยนะ ตำแตงกวาใส่ อันนี้ ใส่ปลาร้า ตำง่ายๆก็เอาแบบ อย่างใครมี กุ้งแห้งจะใส่กุ้งแห้งก็ใส่ถ้าไม่มีกุ้งแห้งก็ไม่ต้องใส่ เชฟก็จะ มีกุ้งแห้งเชฟก็ใส่กุ้งแห้งไปด้วยแล้วก็ข้าวนึ่งนี่ข้าวนึ่งร้อนๆเลย แล้วก็ เชฟมีน้ำกระเจี๊ยบ เชฟก็จะจิบน้ำกระเจี๊ยบนิดนึง ช่วงเย็นละ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปนี้เชฟฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เชฟด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ